สวัสดีค่ะแอดยีนพารวยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่แวะมาให้กำลังใจแอดยีนพารวยนะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ไปตามรับชมรับฟังกันต่อนะคะในงวดวันที่สิบห้าเนาะ วันที่สิบสี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะหกไม่มาเลยสักเม็ดเดียวนะคะสำหรับเด่นหกรูดหกเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะวันไหนที่เขาปังเขาก็ปังเนาะวันไหนที่เขาหลุดเขาก็หลุดแบบ ไปแบบไม่เหลือเยื่อใยเลยค่ะก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะสูตรก็มีเข้ามีหลุดมีขึ้นมีลงนะคะก็ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็ไปรับชมวันที่สิบห้ากันต่อเลยนะคะวันที่สิบห้าเดือนสี่ปีหกสี่นะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยนะคะสามนอยก็คือ มีพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะคือสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเน้นรูดนะคะเน้นรูดเนาะแล้วยินก็จะลงสูตรวัดใจแบบสายเจาะอีกสูตรหนึ่งเนาะก็ ปะปนกันไปนะคะใครชอบตัวเด่นตัวไหนก็ตามตัวนั้นเนาะ ก็สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะก็วันนี้ก็ได้เด่น วันนี้ก็ได้เด่นหก เหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็จะพามารูดหก เหมือนเดิมจ้ะ เมื่อวานหกไม่มาวันนี้พา ตามรอยเก่านะคะวันนี้ยิงก็รูดมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็จะเน้น ตัวที่ชอบไว้ให้นะคะ ก็ ก็จะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสามนะคะ แล้วก็หกห้า หกหกตัวเบิ้ลกันไว้ก่อนเนาะช่วงนี้เบิ้ลกำลังกลับมาแล้วนะคะ ก็หกแปดนะคะ หกแปดมีหกศูนย์หกหนึ่ง หกสาม ก็ เอา หกเจ็ดไปตัวหนึ่งเนาะ ก็ที่สำคัญก็คือเน้นรูดนะคะเม็ดเดียวเน้นรูดนะคะก็ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยินด้วยนะคะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยจ้า สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีจ้า